JOBITV ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพี่มีตัวละครที่มาโชว์ครับทุกคนไม่อยากจะขิงนะครับพี่ได้มาแล้วอ่ะ Secret Shiny ด่านล่าสุดนะครับทุกคน เอ้ยแม่งเอ้ยลืมไปชื่อคนอื่นด้วย ตอนนี้นะครับ คือตัวละครโคตรเท่นะครับเป็น Secret Shiny เอาว่ะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับว่ามันมี skill ที่เท่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเปิดแป๊บนึง เอฟเฟกต์กันเอา HD เลย HD เปิดเสียงด้วยเปิดเสียงด้วย เปิดให้หมดเปิดให้หมด อยากได้ยินเสียงมันมีเสียงไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพามา สักนิดสักหน่อย พอหอมปากหอมคอ ขาวมาเชียร์ขาวอย่างครีมโอเลเอาว่ะโจมตี1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง6โจมตี7ครั้ง ออก skill เฮ้ยท่องคาถาเหมือน เฮ้ยเป็นอุกกาบาตสีขาวกับสีทองผสมกันว่ะโคตรสวย ในระหว่างที่มันตีอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ว่า ตัว Secret นะครับ Shiny 7บาป ถ้าเกิดเลเวลตันแล้ว มันจะ damage โอ้โห เค 80B ต่างกับ ตัวธรรมดาลิบลับเลยครับโคตรโหดนะครับแล้ว skill โคตรเท่เลยนะด้วย คือมันต่างกับตัว Secret ธรรมดานะครับตรงที่ว่า ไม่มี ID นี้ไม่มี ต่างตรงที่ว่าตัวละคร Secret ธรรมดานะครับมันจะเป็นตัวแบบ ตัวโคตรจะไม่เท่เลยครับตัวเหมือนตัวธรรมดาเลย แต่ว่าตัวนี้มันมีปีกด้วยใส่ชุดขาวขาวไปทั้งตัวเหมือนซักผ้าด้วยโอโม่แต่พี่อยากเอามาให้น้องๆดูว่า นี่คือ Secret นะครับ Shiny นะ เอาละครับสำหรับการ รีวิว แบบระยะเผาขนแบบสั้นๆก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง JOBITV ด้วยนะครับ สำหรับไลน์นี้ก็ขอลาไปก่อนไลน์นี้อะไรล่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน see you again next clip บ๊ายบาย หน้าตาอย่างอุบาทเลย